ไม่นั่นสักนิดเลยอ่ะ ชัวร์เลย
พี่เขา
เอ้า
ไม่เชื่อใช่ไหม
สั่งก็ดีใจใช่ไหมพี่เขาสั่ง
ไม่เชื่อใช่ไหม
เชื่อค่ะ เชื่อเลย พอวันนั้นที่ถูกลอตเตอรี่ข้างหน้าน่ะคือว่าซื้อท้าย
ค่ะ
093
โอ้โห
แต่มันออก092จะทิ้งถังขยะแล้วอ่ะ เก็บมาให้หลานดูก่อนที่
อืม
พอดีตรวจไปย่าถูกข้างหน้าเอง
โอ้โห
055โอ้ดีใจว่ะ <laughs> ย่าเปลี่ยนเบอร์ใหม่แล้วย่าได้ของดีด้วย ร้านได้หลาน
แล้วพอเปลี่ยนเบอร์ไปนะเคยได้งานเข้าตลอด
อืม
จากงานนี้มันจะหมดแล้วอ่ะมันก็จะมีงานที่ดันเข้ามาเรื่อยๆจากพอเราเคยให้เบอร์เก่าเขาไปแล้วทีนี้
ค่ะ ค่ะ
เขาเปลี่ยนเบอร์ใหม่เขายังตามมาที่บ้านนะครูเขาไม่ไปหาที่อื่นนะเขายังตามกลับมาหาเราที่บ้าน
ค่ะ โอ้โห
เพื่อที่จะได้งานให้เราเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะ
อืม
จนแบบว่า คนเราไม่เคยมีเงินติดบัญชีอ่ะแต่ภายในเดือนกว่าๆที่เปลี่ยนเบอร์ครูไปมีเงินติดบัญชีเป็นแสนกว่าแล้วอะ
โอ้โห
เป็นแฟน
ยินดีด้วยค่ะ
จนแบบว่าแกดีใจมากเลยแกถึงว่าจะมาหาครูให้ได้
เป็นแสนกว่าเลยอ่ะ ดีใจมากรู้ว่ารอดตายเลย ก็เลยมาวันนี้ได้โอกาสมาก็เลยว่ายังไงก็แวะมาหาครูหน่อยเถอะ
ค่ะ
ถ้าดวงเราสมพงษ์กันเนาะ
โอ้ยดวงดีแน่นอน
ขนาดกูยังไปหาพี่ได้เลยใช่ไหม
เมื่อกี้รออยู่ที่ศูนย์เบนซ์ไง
กินข้าวเถอะ เพราะว่าเมื่อกี้เขานัดแป๊บหนึ่งเนาะ
ใช่ใช่ใช่
คือว่าอยากถามว่า
ขอบคุณของฝากนะคะ พี่ๆนะคะ อันนี้เขาเรียกอะไรคะ
น้ำพริกกุ้งจ่อมครับ
ว้าว
แล้วก็อันนี้กุ้งจ่อม จากบุรีรัมย์เลยนะคะ
จากบุรีรัมย์นะคะไกลมา
ขอบคุณค่ะ
กขอบพระคุณมากเลยนะคะ
กายาศาสตร์ก็จากบุรีรัมย์ค่ะ
ขอให้เฮงเฮงปังปังมั่งคั่งร่ำรวยวันนี้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งค่ะ โอ้โห ปลื้มนะคะเปลี่ยนเบอร์เหมือนเปลี่ยนชีวิตเลยนะคะยินดีกับพี่ๆน้องๆทุกท่านด้วยนะคะขอให้เฮงเฮงปังปังยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ